บิวตี้ขอตัวไปก่อนเด้อ
สวัสดีป้าดูบิวตี้ขอไปเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบิว
เป็นกำลังใจน้องให้น้องบิว
สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงเบิดสุผู้สู่คน เปิดภาพมาเจอกับสาวน้อยเจนนี่ บิว เออนี่อีกแล้ว <laughs> โดยเนาะ เจอกันยามแลงๆ เด้อป้าลุง นั่งอยู่ในข้างในมันกะบ่เห็นหยังเนาะ ก็เลยออกมาดิ้นอยู่ข้างนอก ประตูก็ตัดหญ้าเสียง แม่น <laughs> ออกมาแนมเบิ่งนกเบิ่งกาข้างนอกบัดนี้ ประตูตัดหญ้าเสียงดังบึ้นๆ อยู่เนาะ เจนนี่ก็นอน
คิ้วหลอน
จ้างก็แล้ว อันนี้ผ้าป้าพิมพ์เพิ่นซื้อผ้ามาให้เนาะ
ซื้อได้เนาะ
แม่น ปักชื่อใช่เนาะ ประตูก็ตัดอยู่พุ้น น้องบิวตี้อยู่ข้างในก็มาเงินเขียนหนังสืออยู่ ทีนี้ว่าเพิ่นเข้าโรงเรียน จักสิเข้าไล่บ่ไล่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปดู
เจนนี่เอ้ย คือไผพ่อแม่พี่น้อง คือน้องบิวตี้บ่ คือพ่อเตียง เป็นหน้าเวลาป้อมๆ คือกันกับน้องบิวตี้ตอนยังน้อย ตอนแรกหน้ายาวเนาะ แต่พอว่าเป็นเฮาใส่หมวกบ่ อาบน้ำเรียบร้อย
ตอนนี้ไง
จักหน่อยพุ่นแหละ เปลี่ยนรูปร่างหน้าตา เสียงกระดังในเด้อ ประตูแล้วตัดหญ้าพุ่นน่ะ แต๊ดแต๊ดอยู่ บ่เตียงแต่มาฮอดไสยังบ่ฮู้เลย บ่ได้ถามเลยมื้อนี้ เจนนี่เอาหยังเจนนี่ อันนี้ยังบ่ออก เป็นแกะ สาวแกะ สาวเก็ด สาวก้าง
เกลี้ยงไว้อยู่ไผหน้าตาเนาะ
ฮะ แต่หน้าเกลี้ยงไว้กูโมเลย ความมันง่ายเด้ มันถึกน้ำถึกหยังเด้ เสียงไฟ มาดังกันนิดหน่อย
ดังมูมูดิ
จะไปใหญ่มาแปะ แปะกระแตบเคยบิวจ้ะ
บ่แปะแล้วค่ะ คันมันนั่นไปหน่อย เพิ่นดึงขึ้นเลย เพิ่นจับ
<laughs> ดึงขึ้นไปได้จมูกค่ะ เนาะ แบบใส่น้ำมันออยล์นะ ให้จับค่อยหีดขึ้น ค่อยหีดขึ้นนะ โอ้ย ว่าเบิ่งคือฝนสิตก แต่ก็คือสีร้อนแบบนึงนั่นน่ะ
ตอนแลงขนาด
แรงบ่ ใช่บ่ บ่มืดปานใดดอก ยังแจ้งอยู่เนาะ อุ้ย ใส่ได้เกิบลูก ใส่ได้เกิบสีชมพูนี่ สบายดีป้าลุงแน่ ไอ้เจ้าน้องไว้ซั่น สบายดีป้าลุงแน่ลูก บิวลี่ น้องบิว
จับหนัง
งามแท้นี่ อย่าไปลูก อย่าไปดิ อย่าไปเลย ก้อนหิน หินเต้นใส่ตาเลย สบายดีป้าลุงแน่ลูก ทูจ้าลูก ทูจ้า ให้น้องกินนี่ ทูจ้านี่ โดย เอาเกิบก่อน เอาเกิบป้าพิมพ์ก่อน นะ เออ ให้เจนนี่ใส่ก็ได้ เจนนี่อะ
เอาเจนนี่ไปใส่เกิบไป
มาแม่เจนนี่ โอ้ย บ่อยากใส่เกิบกาบนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาลูกหล่ะ เหยียบแล้วนะ เหยียบตะปูแล้วหา ตีนยังเปื่อยอยู่ ตีนฉีก บ่ย่านบ่ตีนฉีกออกนะ เอาลูกหล่ะ โอ้ย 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 ไอ้ติว ใส่พ่อเตียงนะ พ่อเตียงมาได้มื้อนี้นะ พ่อเตียงกลับมาบ้านได้มื้อนี้นะ อีหล่าอีกได้หยัง
พ่อเตียงคือบ่เห็นจ้ะ
ฮะ
พ่อเตียงคือบ่กลับมา
ฮะ
พ่อเตียงคือบ่กลับมาจ้ะ
เอ้า ทันได้ฮอด กลับมาแล้ว แต่ยังบ่ฮอดได้ลูก พาน้องสิงห์ชัยเมือส่งอยู่ อย่าไปใกล้ประตูได้ลูกเอ้ย มันเต้นใส่ตาเลย ยืนเบิ่งไว้ดิพี่เด้อ นี่นั่งอยู่นี่ก็ได้นี่ นั่งอยู่ไม้นี่ เบิ่งหนามปักก้นเด้อ เอาลงหนามนะ แต่ว่ามาชมสวนอีกบ่ นี่เบิ่งหนามได้นี่ มาให้ประตูตัดออก มาเนี่ย <laughs> โอ๊ย อะไรอ่ะ บ่ไหวมันลูก บ่ไหวมัน นะ เอาลงลุ่มพี่แต่ว่าดึงลง
ย่านบัก
ได้ตัวอยากใส่เกิบ บ่ใส่เกิบผมก็มันสิปักก้นโต ปักมือโต นั่งเตี้ยมันติดนะฮะ นั่งอยู่ลุ่มพี่ลูก นั่งอยู่ลุ่มพี่ ไว้ เอา ตะปูก็ นี่เสือขาดบ่นะ พี่มานั่งอยู่ร่มพี่ โอเค อยากไปคุยกับพ่อเตียงนะ ฮะ เหยียบลง มาบิว บิวเอ้ย หมูน้อย คุยกับพ่อเตียงได้มื้อนี้ ฮะ พ่อเตียงว่าแนวใด แม่ผมมาใกล้ป้าลุงหลาย ป้าลุงสิย้าน
ขนมแบบนี้
ขนมหยังน่ะ
ขนมที่อยู่ดีกินเลย
ฮะ
ขนมอยู่ดีแบบนี้
ขนมผู้ดีกิน อย่าจับมาเปื้อนนะ
นี่ได้
เออ แล้วอยู่หั้นหั้นนี่เด้ อย่าว่าให้เราขี้เกียจนะ ขี่ออกมาแล้วว่าขี่ไก่ขี่หมาน้อย จะได้หมาน้อยขี่ใส่แขนแนวในผมแล้ว โอ้ย มัดคนเดียวเคะ มัดคนเดียวเคะ อย่าดึงมันน้ำนะ
ดอกไม้
ฮะ บ่แม่นน้ำ ดอกไม้ ภาษาหยังอะ
ดอกไม้
เจ้าจักปีล่ะ ขอบคุณค่ะ เจ้าจักปี
2 ปี
2 ปี น้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักจักโล 10 โล ไม่ใช่ละ เบิ่งดูคิ้วงามบ่คิ้วเลย ไปเบิ่งเห็นไหม ใกล้ๆ โอ้ <laughs> รีบไปวางไว้เลยก็ได้นี่ เดี๋ยวนอนนะไปจัก อาบน้ำแล้วเพิ่นหาก็นอนเนาะ ถ้าต้องนอนให้สนิท ถ้าบ่สนิทเพิ่นก็สิตื่นไว มุดหลายก็ลงมาดอก บ่ขึ้นก็อย่าลงมา มีตู้เฮ็ดหยังอะ เฮือนครัวนะ ตู้ซักเสื้อผ้าหากะแห้ง ฮะ
เจ้าขี้นก
เจ้าขี้นกอ่ะ ทิโท อุ้ย อุ้ย มาแล้ว หมดคันได้นี่
แม่ แมงม่วงหลายแท้เลย
แมงเบื่อ
แมงม่วง
แมงม่วง แมงม่วงไปไส
มาแต่เฮือนนี่
อย่าไปใกล้แล้วลูก ไปใกล้ประตูเด้อ เห็นไหม มาพี่ยืน ไปเด็กตำปลาได้ไหมแม่ ไปเอาไป อย่าไปเอาไป เอามาถุงหนึ่งเด้อ ไปเบิ่งไป อยู่ไส ไป อ่านกอไก่ดูหา ลืมแล้วไปจัก มืดเลย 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 เอื้อยก็ได้ถามอยู่ ไปได้ไหม เอาถุงหนึ่งเด้อ เออ อีกแล้ว โดย โอเค ได้ขนม คืออยู่ได้กิน ใช่ สาวเดือนบ่ โอ้ย แล้วเราไปอยู่ไสแล้วนี่วะ
บ่สู่เห็นเนาะ
อยู่ไกลมาก
นอนเฮือนน่ะ ไม่นอนเลย
พวกเพื่อนมาจะบุ้งคนอยู่ ไปสารดิ เพราะว่าสำน้อยดิ เพราะว่าหมอดีแล้ว ท็อปเนาะ อ๋อ ใหญ่ปานนี้บ่
จ้ะ
สาวตาล <laughs> เอ้ย ถ้าขี่รถซิ่งอันแบบว่าจะออกแนวกระเทยอย่างนี้นะ กับผู้ชายมันต่างกันเนาะ
ขอบใจเด้อ เนาะ
ของไผ ใส่ไม่เกิบนะลูกมานะ จะเอาไปใส่สู่ตู้กินบ่ บิว
ขอบใจเด้อ
ข้างในเสียงประตูเงี้ยนเงี้ยนเงี้ยนเลย นี่ประตูระยะอะไรบิว นี่เสียง
ประตูอย่าเลย
คุณให้ประตูมันตัดทางนี้น่ะ
โอ้
ต้นอะไร
ป้าจะอากาศบ่ บ่ฮักบ่หลง
ไม่ใช่ บ่ดีนี่ ขับรถเท่ขนาดเอาขาขึ้นเทิง ไปฉาละป้ารถใหญ่ให้ปานเทื่อ
อันเนี้ยแม่งอย่างเงี้ย มันข้ามบ่
มันกล่องบ่
เอ็กแม็ก
เอาอยู่ มันไหม้ในลูกหลาผมนะ
อาบน้ำไป มินดิ เอาไป
ตื่นเลย ตื่นแล้ว เออเฮ้ย ตื่นแล้วหิวแล้วบาดนี้
อายออกก่อน ยามมันนั่งหัก ต้องไป
ตุ้มสองชั้น เดี๋ยวเพิ่นหนาว
บีบกระหม่อมหน่อยก็น้ำ สบายดี
อันนี้มันสิเฮ็ดร้านนะ เบิ่งในดินนะ มีแต่มักเงื้อมือเทิง อัดหูไว้ อัดหูปากจะได้อยู่
ขังไว้ดีแหละ
เออ ขังไว้อยู่นี่แหละ วันนี้นั่น
เอาเชือกมามัดไว้
มัดไว้อยู่นี่แหละ ขังไว้อยู่นี่แหละ นี่
ขังไว้นี่แหละ
2 ปีเพิ่นน่ะ น้ำหนักอัน 10 โล
กินว่าเขาน้ำไม่ตู้นะ
เขาแม่
หยุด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  เอาลงมา
เขาไม่ตู้
เขา
เข้าไปตู้ก็ลงมากิน
อยากกินของตู้ อยากกินของตู้
อยากกินของตู้
กินอะไรขนมนะ
กินรถบาดเฮ็ดบาดไม่อยากกินน้ำเลย
เอาบัดคักๆกว่านี้
เฮ็ดตู้บ่อิ่มรถบาดนี่
โอ้โห ฮะ โอ้ ตำรวจมา
ได้ลูกให้หลัง เสียงว่าหลัง
มันนอนเอาอยู่คืออยู่ อ่าน แม่นดีอันนี้
ตอนแลง ตอนแลง เฮาว่าอยู่
ซื้อเลขคือบ่ถือว่าซื้อแน่ติ เอ้ย ซื้ออย่างหนึ่งออกอย่างหนึ่ง
ซื้อเลขมา เอาไม่กระเบื้อดิ เบิดหลาย
อีหยังนะ เพิ่นว่าหากินนำตามป่าตามทุ่งนาบ่ อันว่าว่านเนี่ยปัญหาเพิ่นนะ อ่ะลูก เนี่ย
บ่ได้ตรงกัน
มันบ่ตรงเนาะ มันต่างแบบ เห็นแต่พวกกบ พวกหนูพวกนั้นแบบนะ
หลัก 9 หลัก 5 ที่ 59 ครับ เป็นกระเบื้อง โอ้ย ขี่หมากกระลูก
บ้านนี่สิได้จ้อย
คักเจ้าอัน
เอ้ย อย่านะ เออ ไม่ใช่เด็ก ชาววิว
ไม่ใช่เด็ก ตัวนี้เด็ก
อ๋อ ไม่ใช่เด็ก ตัวนี้เด็ก
ตัวนั้นบ่เด็กนะ บ่แม่นเด็ก
บ่แม่นว่าตัวนี้บ่เด็กนะ แม่นว่าตัวนี้นะ เจนนี่ละว่าเด็กนะ
ว่าเด็กนี่ ตัวนี้ผู้ใหญ่แล้วนี่
ใช่เด็กนะ
ตัวนี้เด็ก ตัวนั้นใหญ่แล้ว
ตัวนั้นใหญ่แล้ว
ไพ่ออกแบบว่า อย่างมาบอกว่า แขกๆ อย่างนะ โอเค
น้ำเงินใหญ่แล้ว
เอาน้ำเย็นจ้ะ
เอามือเอาซื้อรถใหม่ได้แล้ว รถไฟฟ้า
ติ้วติ้วติ้ว
ไม่ใช่ คือต้นไม้ต้นโต โอ้โห
มันตายแล้ว มันตายแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
กิน
ไปอาบน้ำนะปะ
กิน
ใช่เรากินข้าวไหมตู้นะ
อาบแล้ว
แล้วข้าวไม่ได้อาบอีกลูก อาบชุดนอนนอนเลยแบบนี้ รีบไปบ้างไว้ด้วย ถ้าเพิ่นซักก่อนจะให้กินนม ซักแงบ ซักแงบ โอ้ อยู่ข้างนอกกับอยู่ข้างในแตกต่างกันเลย ทำไมเด้ จ่ายเงินเขาได้แค่พี่ เออ มีอยู่ แสนเท่าใดเอาเงิน เป็นกล่อง เย็นจุ้ยๆ บาดนี้ ดังเอ๊ะ กลางคืนน่ะ บางเทื่อมันมาแต่เพิ่นตื่น แต่แท้เพิ่นวิดขี้ กินน้ำฮ้อนก่อนบาดนี้ น้ำฮ้อนก็ยังกินเป็นเดือนเลย มันจืดได้เนาะ เหลืออีกหม้อหนึ่งบาดนี้ หม้อหนึ่งนี่คือจบ ที่หยุดกินบาดนี้เนาะ เอ้ย คลอโรฟิลล์ ดีท็อกซ์นะบ่
สุกกันเลย
เอาลาป้าลุงไปก่อน สบายดีอะ สบายดีเด้อป้าลุง
ดีเด้อป้าลุง
อันที่แม่บอกลืมเลย สบายดีเด้อป้าลุง บิวลี่ บิวลี่ขอตัวไปก่อนเด้อ
สบายดีป้าลุง บิวลี่ขอไปเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบิว
เป็นกำลังใจให้น้องบิว
บ่ข้ามโฆษณา
บ่ข้ามโฆษณา
ให้น้องบิวมีรายได้
ให้มีรายได้
หลายๆ
หลาย
ซื้อนม
ซื้อนม
บิวลี่กับน้องเจนนี่
บิวลี่กับน้องเจนนี่
โดย ขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอเค เก่งๆ สบายดี